การแชร์เข้ากลุ่มเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการเพิ่มคะแนนให้กับการมองเห็นของเราอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนรู้นะครับแต่การแชร์เข้าไปในกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงของเราอะครับมันก็อาจจะได้ผลน้อยลงนะครับอย่างเช่นนะครับถ้าสมมุติผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องกล้องแต่ผมเอาเรื่องกล้องครับเข้าไปแชร์ในกลุ่มของคนร้องเพลงแบบนี้กลุ่มเป้าหมายมันก็ไม่ได้ตรงแล้วคนในกลุ่มจะมาเห็นคลิปของเราเพิ่มขึ้นหรือจะมาสนใจในสิ่งที่เราพูดเนี่ยก็อาจจะมีบ้างแต่ก็คงน้อยใช่ไหมครับและนี่ก็คือหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้การแชร์เข้าไปหลายๆกลุ่มนะครับมันไม่ได้เพิ่มการมองเห็นให้เรานะครับเพราะว่าในกลุ่มที่เราแชร์เข้าไปนะครับอาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายนะครับการแชร์เข้าไปแบบนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้เพิ่มเรื่องของการมองเห็นให้กับเรานี่ก็คือหนึ่งในสาเหตุที่การแชร์ของเราอาจจะไม่ได้ผลนะครับถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำให้แชร์ไปที่หน้าเฟซส่วนตัวนะครับอย่างน้อยแชร์หนึ่งแชร์นะครับผมคิดว่ามีประโยชน์มากเพียงพอแล้วครับหรือถ้าเกิดว่าต้องการแชร์เข้ากลุ่มจริงๆนะครับให้แชร์เข้ากลุ่มให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการครับหรือตรงกับคลิปคลิปนั้นตรงกับคอนเทนต์นั้นที่เราทำออกไปแค่นี้ก็จะช่วยเพิ่มการมองเห็นให้กับคลิปของเราได้อย่างแน่นอนครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ